สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะนำวิธีการสร้างบ้านเด็กดื้อมาให้คุณ ฉันเชื่อว่าคุณก็เกลียดเด็กดื้อเช่นกัน ตามเรามาสร้างพวกเขาเป็นบ้านแล้วไปอาศัยอยู่ในนั้น วันนี้บ้านเด็กดื้อสร้างเสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์และติดตามถ้าคุณชอบ บ๊ายบาย